อันนี้มือสั่นหน่อยนะคะ เพิ่งออกมาจากโรงเรือนแล้วแม่ก็เรียกมาไล่ด้วยกัน อันนี้Booth7เพิ่งติด ออกใต้ต้นเต็มเลย Booth7 ลูกกลม เนื้อมันละเอียดสีเหลืองนะจ๊ะ ไม่เป็นเสี้ยน อันนี้ต้นใหญ่ แต่ว่า ยังไม่เห็นลูกเลย นี่ พอดี เอาธาตุรองพวกจุลธาตุพวกแคลเซียมโบรอน สังกะสี แมกนีเซียม ของทิพย์พฤกษาค่ะ ไปพ่นให้ไอ้ต้นทุเรียนมา อันนี้ก็บูทมั้ง ไม่
เดี๋ยวให้มาดูเนี่ยดูทุเรียนเทศ
มีลูก ทุเรียนเทศนะคะ ทุเรียนแขก ทุเรียนน้ำ ลูกใหญ่มาก อันนี้บูทเหรอ ใช่ปะ
ไม่อันนี้เป็นพันธุ์อะไรไม่แต่
อ๋อไอ
ส
ลูกม่วงม่วง
ุกแล้วลูกสีม่วง
อ๋อ อันนี้เป็นอีกพันหนึ่ง อันนี้อร่อย
สุกแล้วเป็นลูกม่วงแต่ว่าผิวไม่ยังไม่หนาผิวบาง
ไม่รู้ชื่อพันธุ์แต่อร่อย รู้ว่าอร่อย เพราะว่า ได้กินแรกๆเลย ได้กินก่อน ไอ้นั่นอีกเนาะก่อนบูธ
นี่ดูแล้ว นี่
ไปเสียงใบไม้ โห
โอ้นี่มันสุกหมดแล้วมั้งเนี่ยทุเรียนเทศ
โห โห ดูช่อโน้นสิคะ ดูช่อโน้นสิคะ
มาถ่ายตรงนี้ให้แม่ตัดทุเรียนเทศให้ดูมา
เดี๋ยวนะคะ ขอ Avocado แป๊บ โห เห็นกลมๆไหมคะ อาจจะอยู่ไกลอาจจะมองไม่เห็นนะคะ ดูพวงนั่นสิคะ นี่อีกพวงหนึ่ง <laughs> อันนี้จะลูกครึ่งลูกกลมครึ่งม่วงครึ่งเขียว แม่เขาจะตัด ทุเรียนเทศให้ดู ถ้าสุกแล้วมันจะ ตรงใกล้ขั้วมันจะ
ไม่มันจะตามจะห่าง
ออกเหลืองๆแล้วก็ตาห่างๆ
นี่ถือว่าแก่แล้ว
เนี่ยพอได้ฝนแล้วเขาจะลูกใหญ่อย่างเงี้ยแก่แล้วนะคะมันจะออกเหลืองๆตาห่างๆดูเหมือนน้อยหน่าค่ะมันเป็นพืชตระกูลเดียวกันน้อยหน่า
ตัดแล้วนะคะ ดูมือแม่
โอเค วิตามินซีสูง
ต้านมะเร็ง มีวิตามินซีสูง
มันต่อต้านอนุมูลอิสระ
อันนี้เป็นออร์แกนิก
แล้วต้นมันจะชะลูดขึ้นเหมือนทุเรียนเลยเนาะ
นี่
ไม่เหมือนน้อยหน่าน้อยหน่าจะแผ่ออกข้าง
มาดูต้นนี้เนี่ย มาดูต้นนี้ตกแก่หลายลูก
โอ้ต้นนี้ดกมาก
แต่ว่า กินไม่ทันเนาะ
<laughs> ลูกก็ไม่กิน <laughs> ลูกกินไม่เป็นมันเป็นใย
อร่อยนะเนี่ย ออกเปรี้ยวๆหวานๆ นี่มาดูปีเตอร์สันต้นนี้เพิ่งออก
มันจะเปรี้ยวนำ
นี่น้องหยก
อันนี้ก็ปีเตอร์สันแต่ต้นมันเล็ก
ปีเตอร์สันออกแบบลูกช่วงล่างนี่ไงช่วงล่าง
ออกอยู่ นิดหน่อยเพราะต้นเขาเล็กเนาะ เดี๋ยวปีเตอร์สันที่เราถ่ายในคลิปแรกที่เราโชว์ไปเดี๋ยวใกล้จะถึงแล้ว
โอ้อันนี้กระดกนะเนี่ยน้องหยกบูเจ็ดนี่เต็มเลย
อันนี้บูธเพิ่งติด
นั่น
เดี๋ยวเข้าไปใกล้ๆให้ดูนะคะเห็นไหมคะเล็กๆนี่นะคะ Booth7 ไล่เราปีนี้
ต้นนี้ดกกว่าเขาเลย
ต้นใหญ่ด้วยน่าจะติดเยอะเหมือนกันน่าจะสมบูรณ์ แต่เราก็ต้องมารอดูอีกทีเพราะว่าถ้าฝนตกแล้ว ลูกไหนที่เขา เลี้ยงไม่ไหวเขาก็ จะสลัดทิ้งโอ้ กิ่งนี้
ต้นเลย เนี่ยนั่นเต็มเลย ดูมะขามเปรี้ยวยักษ์ก็กำลังออกดอก
มือสั่นหน่อยนะคะ
เนี่ยมะขามเปรี้ยวยักษ์กำลังออกดอก
พอดีไปเข้าไปในโรงเรือนไปรดน้ำต้นองุ่น แล้วร้อนแล้วแม่ก็เรียกขึ้นรถมาเป็นเพื่อนเข้าไร่เลย น้ำเนิ้มก็ไม่ได้กินมาแวะซื้อเอากลางทาง มาถึงแล้วต้นที่ว่าดก เหลืออยู่แค่นี้ เห็นไหมคะกลมๆถ้ามันไม่ดกมากลูกเขาก็จะใหญ่ ปีเตอร์สันนะคะ เปลือกบาง เนื้อเนียนออกหวานเหนียวแห้ง อร่อย ที่ว่าดกเหลืออยู่แค่นี้เอง <laughs> ยังว่าละมันคือปีเตอร์สันมันเป็นอะไรที่ ใบมันน้อยเนาะ ใบมันก็เปรียบเสมือนห้องครัวของพืช เดี๋ยวนะ เราเหลือจุลธาตุอยู่แค่นี้ ขอสักหน่อย มันเหมือนห้องครัวปรุงอาหารสังเคราะห์แสงให้พืชเนาะ มันก็จะ ถ้าใบมันน้อย มันก็จะเลี้ยงลูกได้น้อยอะ อย่างบูธดูใบบูธ กับใบปีเตอร์สัน <laughs> มันต่างกันเยอะเหมือนกัน ถ้าใบเขาเยอะเขาก็จะเลี้ยงลูกได้เยอะ ฉีกไม่ถึงข้างบน ว้าย 7 นาทีแล้ว ไปแล้วล่ะคะ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่ง ใกล้เก็บเราจะแจ้งในเพจนะคะ จะประกาศบอกในเพจนะคะว่าเรามีผลผลิตออกแล้ว จะเก็บได้เมื่อไหร่ ให้ฝาก ให้ติดตามเพจไร่มังกรหยกปากช่อง-เขาใหญ่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ